สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเกตุอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกตุก็อยู่บ้านเช่นเคยนะคะ ก็เกือบทุกวันเลยนะคะ ก็อยู่บ้านนะคะ ก็เลี้ยงลูกนะคะ เล่นกับลูก <laughs> เล่นกับโครายนะคะ ก็เลยมาทำคลิปกับทุกคนนะคะ โครายครับ สวัสดีครับ <laughs> ส่วนเซลิมนะคะ ก็ประจำที่นะคะ นั่งทำงานอยู่ตรงโน้นอาชิเกิม
สวัสดีครับสบายดีไหมครับทำอะไรครับขอบคุณครับ
<laughs> ทำงานนะคะทุกคน ใจเอ <laughs> มากระดึบมาหาแม่เร็ว กระดึบกระดึบมาหาแม่เร็ว อุ้ย มากระดึบกระดึบมาเร็ว อีอ่ะกระดึบกระดึบ มา เฮ้เฮ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าป้านานา อ๋อเหรอ อ๋อเหรอคะ โอ้ โคลายเขาไม่เอาจุกหลอกเลยนะคะทุกคน บางครั้งเกดก็แบบพยายามที่จะให้เขาดูดจุกหลอก เพราะว่าไม่อยากให้เขาอมมือนะคะ <laughs> ไม่เอาเลยนะคะ คือเกดรู้สึกว่าแบบจุกหลอกมันเลิกได้ แต่ถ้าเขาอมมือแบบเขาจะเลิกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากให้เขาอมจุกหลอกมากกว่ามือนะคะ แต่เขาไม่เอาเลย อุ้ย คนนี้เขาเป็นใครนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เขาคือโครายหรือเปล่านะคะ จุก ตอนนี้แบบเหมือนโครายเขาโตขึ้นเยอะแล้วก็เล่นกับเขาได้สนุกมากขึ้นแล้วนะคะ คือเหมือนเขาเริ่มรู้เริ่มแบบมีการตอบสนองอะไรได้เยอะขึ้นนะคะ แบบว่าเล่นกับเขามันก็แบบสนุกนะ <laughs> ลูกชอบเล่นกับแม่ไหมคะ มันไปไม่ได้นะคะ พอไปไม่ได้แล้วก็โมโหนะคะ ติดพุงเหรอลูก ว้าว เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ อันเนี้ย
Anne.
What he say?
Anne.
อันแน่ อันแน่เหรอ เนี่ย อันไหนเมื่อไหร่ลูกจะกระดึบอ่ะ ไหนกระดึบกระดึบหน่อยเลย อ่ะกระดึบกระดึบมาหาแม่มา เสียงดีจังเลย อะไรล่ะเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนี้โคไดก็จะครบสี่เดือนเต็มแล้วนะคะทุกคน ไวมากเลยเกดเหมือนเพิ่งคลอดมาไม่นานนี่เองนะคะลูกจะสี่เดือนแล้ว เออเหรอจะเป็นหนุ่มแล้วเหรอเราอ่ะ ฮะ เวลานอนนะคะทุกคนเกดเอาหัวไปฝั่งโน้นนะคะแต่เวลาตื่นนะหัวจะมาอยู่ฝั่งฝั่งนี้นะคะ หมุนหัวกับหางหัวกับขาสลับทางกัน <laughs> ใช่ไหมแม่นินทาลูกอ่ะ แม่นินทาลูกให้ป้าป้าน้านาฟัง โคไลก็หลับแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เกดก็เข้าครัวนะคะมาทำอาหารนะคะเมนูวันนี้เกดก็จะทำซูชินะคะก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะคะทุกคนแค่หุงข้าวแล้วก็ม้วนๆแล้วก็กินได้เลยนะคะก็ข้าวนะคะเกดก็ใช้ข้าวญี่ปุ่นนะคะที่มีขายทั่วไปในตุรกีเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลงมือกันเลยนะคะ ก็ระหว่างที่เกดรอข้าวสุกนะคะเกดก็จะมาเตรียมวัตถุดิบนะคะทุกคนส่วนประกอบของซูชินะคะซึ่งเกดก็จะมีแตงกวาแครอทนะคะ ปูอัด อะโวคาโดนะคะแต่ว่าอะโวคาโดคงจะไม่ได้ใช้เพราะว่ามันยังแข็งอยู่เลยนะคะเกดซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ สามสี่ วันละแต่มันยังไม่นิ่มนะคะ ก็ไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็มีแซลมอนนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของผักก่อนนะคะ เกดเตรียมของเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเกดก็จะมาแล่ปลานะคะทุกคนเกดซื้อปลามาสองชิ้นนะคะชิ้นหนึ่งเกดจะทำซูชิแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเกดจะทำราดน้ำยำแบบแซ่บๆนะคะทุกคนจะได้ตัดเลี่ยนเนาะ ปลานะคะ เกดก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่สดนะคะ เกดก็แล่ปลาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเกดก็จะมาทำน้ำซอสนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะมาปรุงข้าวนะคะ ก็จะใช้วิธีง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าคนญี่ปุ่นเห็นก็อาจจะร้องไห้กับวิธีที่เกดทำ <laughs> แต่อยากจะบอกว่าเกดไม่ได้จะทำลายวัฒนธรรมการกินของคนญี่ปุ่นแต่ใดๆนะคะ แต่ว่าเราแค่ชื่นชอบอาหารของคุณ แต่วัตถุดิบเราไม่มีนะคะ ทุกคนอุปกรณ์เราไม่มีแล้วก็จะทำในแบบของเรานะคะ <laughs> เกดก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ทุกคนน้ำส้มสายชูทั่วไปเลย น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือ มาเดี๋ยวเรามาลงมือกันค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ทุกคน น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือ เราก็จะเคี่ยวให้ส่วนผสมมันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอส่วนผสมละลายนะคะ เราก็ชิมดูว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาข้าวนะคะที่เราหุงนะคะ ทุกคนใส่ลงไปนะคะโอเค แล้วก็คลุกๆนะคะ พอน้ำซอสมันละลายเกดก็ปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็คลุกๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำให้ข้าวคลายความร้อนนะคะ ด้วยเขียงนะคะ <laughs> พัดไปเลยนะคะ ทุกคน ก็ระหว่างที่รอข้าวให้มันเย็นนะคะ เกดก็จะมาคั่วงานะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้นะคะทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบร่างซูชินะคะ ทุกคนแผ่นม้วนไม้ไผ่นะคะ ไม่ต้องนะคะ มือเลยนะคะ ก็ใช้สาหร่ายนะคะ วางลงไปหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ข้าวนะจ๊ะ แปะข้าวลงไปนะคะ ทุกคน อันแรกเนี่ยเกดก็จะเป็นครีมชีสนะคะ ทุกคนแล้วก็แซลมอนนะคะ แล้วก็เพิ่มสีเขียวนะคะ ด้วยแตงกวา ถามว่าคำใหญ่ไปไหมก็ใหญ่นะคะ <laughs> แล้วก็ม้วนนะคะทุกคน ม้วนให้แน่นๆนะคะ ด้วยมือของเรานี่แหละค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ เดี๋ยวม้วนอันต่อไปนะคะ ซูชินะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเกดก็จะมาทำก้อยแซลมอนน้ำปลาร้านะคะทุกคนก็จะได้แบบตัดเลี่ยนบ้างแบบแซ่บๆนะคะทุกคนมาก็จะใส่พริกนะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำมะนาวมะนาวไม่มีก็เป็นเลมอนนะคะแล้วก็น้ำปลาร้าพี่ไม้นะคะถ้าพี่ไม้เห็นนะคะก็สปอนเซอร์เกดได้นะคะเพราะว่าเกดกินของพี่มาสามปีได้แล้วนะคะ <laughs> กินไม่รู้ขวดที่เท่าไหร่แล้วนะคะก็เดี๋ยวคนให้น้ำตาลละลายนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะโรยด้วยอันนี้นะคะแครอทแล้วก็หอมแดงนะคะเกดไม่มีขึ้นช่ายนะคะทุกคนแล้วก็แซลมอนนะคะทุกคนคลุกเคล้านะคะโอ้อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลยว่ามันแซ่บขนาดไหนนะคะแล้วก็เพิ่มสีเขียวด้วยผักชีนะคะทุกคนแม้ว่าจะผิดผีไปบ้างก็อย่าได้ถือสานะคะ <laughs> มันไม่มีขึ้นช่ายนะคะก็ใส่ไปเถอะกินเองนะคะพอมีสีเขียวนะคะมันก็เออดูมีอะไรขึ้นมานะคะดูเป็นยำนิดหน่อยนะคะเรียบร้อยนะคะ <laughs> ก็มีซูชินะคะแล้วก็มียำแซลมอนแซ่บนะคะทุกคนวันนี้ก็จะแบบว่าแซลมอน lover มากๆนะคะ
Yeah.
มา
มา
ลุยเลยครับ
มาครับ
อันนี้เป็นแซลมอนครีมชีสนะคะ
โอ้
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยมากครับอร่อยมากมากครับ
มาก มากมากๆเลยเหรอ
มาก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 ครับ
<laughs> โอ้ยยำแซลมอนแซ่บมากเลยทุกคนอืม
Oh, you do perfect now.
เดี๋ยว เดี๋ยว
You learn.
You can try this one. Do you like?
Yes, good.
<laughs>
But spicy.
อืมคำนี้คือแบบใหญ่มากนะคะทุกคนปลาชิ้นเบลเลอร์เบล่าโปะวาซาบิข้างบนนะคะ <laughs>
Looks like my tongue.
<laughs> How old are you? <laughs> ขำจนลูกสะเดอะสะเดิด <laughs> สะดุ้ง อืม
Oh.
เกดก็กินอิ่มนะคะ จนล้างครัวทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ โคไรก็ยังไม่ตื่นเลยนะคะ นอนยาวมาก สามชั่วโมงได้แล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เกดก็แบบสบายมากขึ้น เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเขานอนยาวแล้วนะคะ เขานอนยาวเองตั้งแต่ยังไม่ถึงสามเดือนนะคะ ทุกคน สองเดือนกว่าๆเขาก็เริ่มนอนยาวของเขาเองนะคะ ตอนแรกเกดก็แบบโอ้ยเมื่อไหร่จะได้นอนยาวสักที เดี๋ยวนี้คือได้นอนยาวแล้วรู้สึกแบบโอ้ยสวรรค์มากๆนะคะ เขาจะนอนประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตื่นมากินนม แล้วก็นอนต่ออีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยตื่นจริงๆนะคะ คือช่วงนี้ตามแม่ก็ไม่ค่อยโบเท่าไหร่แล้วนะคะทุกคน <laughs> คือได้นอนเต็มอิ่มแล้วนะคะ ตื่นแล้วเหรอคะ อุ๊ย ตื่นแล้วเหรอลูก <laughs> ตื่นมาอารมณ์ดีจังเลยครับ แม่รักลูกที่สุดเลยครับ รักลูกสุดหัวใจเลยครับ ร้องเพลง ร้องเพลง อ่ะงงงงง เพลงอะไรอ่ะลูก <laughs> อ๋อจบแล้วเหรอ เพลงลูกจบแล้วเหรอ ฮะ อ๋อ ยังไม่จบ อ๋อ จบแล้วใช่ไหมครับ มีอีกไหมคะเพลง <laughs>
Ah.
อ่ะ ไข่ ไข่จุบจุบลูกค่ะ ไข่จุบจุบลูกค่ะ สำหรับคลิปนี้เกดก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของเกดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชมวิดีโออื่นๆอยู่ทางด้านข้างนี้ด้วยนะคะ วันนี้เกดลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย